กีฬากันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ วันนี้อยู่กับคุณพุทธิคุณสุนทรนนท์และดิฉันพรชนกฉลาดแย้มนะคะ วันนี้ไม่มีข่าวสเปอร์ คุณใส่เสื้อสเปอร์มาคุณแชมป์
ก็บอกแล้วว่าเมื่อวานถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลไม่ชนะ ผมใส่ตั้งเมื่อวานแล้วนะครับเพราะสเปอร์เตะวันเสาร์นะครับแต่ว่าพอดีอาร์เซนอลฟอร์มดีก็เลยอ่ะขอมาใส่วันอังคารละกัน
อืม อ่ายกให้วันหนึ่งนะ
ยกให้วันหนึ่งนะครับ
แต่ก่อนที่จะไปติดตามความเคลื่อนไหวแวดวงกีฬาอื่นๆ เรามาที่ช่วงรากหญ้ากีฬาไทยกันก่อนนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความเสียสละของสองสามีภรรยาค่ะ เขาทั้งคู่เนี่ยมุ่งมั่นสร้างนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงเพื่อหวังจะให้เด็กๆมีอนาคตที่สดใสไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับรากหญ้ากีฬาไทยวันนี้เดินทางมาที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับเขาแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบหก หมู่บ้านจำนวนประชากรทั้งสิ้น แปดหมื่น กว่าคนสิ่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพ่อแม่พี่น้องที่นี่ก็คือองค์พระธาตุพนมที่อยู่บริเวณด้านหลังของผมนี่นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศจะเข้ามาสักการะเคารพบูชาขอโชคขอลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ นอกจากองค์พระธาตุพนมแล้วบริเวณใกล้เคียงกันนะครับโรงเรียนธาตุพนมแห่งนี้เขายังมีทีมตะกร้อลอดห่วงที่สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอและจังหวัดเป็นถึงแชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติเจ็ดสมัยวันนี้เราจะมาดูว่าเขามีวิธีการพัฒนานักตะกร้อลอดห่วงเยาวชนอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครับ ทีมตะกร้อลอดห่วงโรงเรียนท่าพนมอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนะครับภายใต้การฝึกซ้อมของครูโออนุชาวาทวัฒนะหัวหน้าหมวดพละศึกษาตำแหน่งครูเชี่ยวชาญโรงเรียนธาตุพนมและครูแก้วธนัสสอนวาทวัฒนะครูผู้สอนวิชาพละศึกษาโรงเรียนธาตุพนมผู้เป็นภรรยาซึ่งทำหน้าที่เสมือนแม่คอยดูแลบริหารจัดการภายในทีมทั้งที่พักและอาหารการกินของนักกีฬาล่ะครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ครูโอและครูแก้วหันมาทำทีมตะกร้อลอดห่วงเพราะเมื่อก่อนทำทีมเซปักตะกร้อมานานถึงสิบห้าปีมีแนวคิดว่าตะกร้อลอดห่วงไม่ค่อยมีคนเล่นอาจจะเป็นช่องทางที่จะทำให้เด็กๆประสบความสำเร็จได้ง่ายอีกอย่างเพื่อเป็นการอนุรักษ์กีฬาไทยที่นับวันจะเลือนลางหายไปจากสังคม เลยเริ่มทำมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปัจจุบันก็สิบสี่ปีแล้วครับซึ่งจะให้โอกาสเด็กๆในละแวกชุมชนที่มีใจรักอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปีเข้ามาฝึกซ้อมโดยจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับได้แก่กลุ่มฝึกใหม่กลุ่มที่เป็นแล้วและกลุ่มเตรียมแข่งขันล่ะครับ
คือ ช่วงแรกเลยนะที่เข้ามาบรรจุครั้งแรกเนี่ยทำเซปักตะกร้อเป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อ นะเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยเพราะว่าเราเราเคย เคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งดึงเราที่เราเกเรน่ะ อ่าแล้วก็สร้างเราด้วยกีฬาตะกร้อน่ะ จนเรามีทักษะมีอะไรแล้วก็ชีวิตเราดีขึ้นได้เรียนหนังสือเราก็เลยทำทีมทำทีมเซปักก่อน เราเราไม่คิดอะไร อ่าแต่ก็ได้ได้แชมป์ระดับจังหวัดมาเรื่อยๆ ก็เป็นตัวแทนจังหวัดไปแข่งระดับภาคนะเราก็ทำไปก็ไปแข่งระดับภาคก็จะส่วนใหญ่ก็จะแพ้โรงเรียนเฉพาะทางเขาโรงเรียนที่มี academy นะปรากฏว่าเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยแหละ นะมีการบรรจุตะกร้อลอดห่วงเข้า ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเอ๊ะเรามองว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ที่เราจะสู้กับทีมใหญ่ๆเขาได้เพราะมันอาศัยความขยันมันไม่ต้องอาศัยว่าเราเด็กต้องร่างกายสูงใหญ่ ซ้อมย้ำๆไปก็เลยลองทำดูแรกๆก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นตะกร้อลอดห่วงแบบไทยเดิมซึ่งเราจะสู้สู้ส่วนกลางเขาไม่ได้ปรากฏว่าปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม กีฬาตะกร้อลอดห่วง ปรับเปลี่ยนเป็นกติกาสากลอย่างที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะมันมันสู้กันด้วยลูกละสิบแต้มด้วยท่าเบสิกแค่แปดท่า นะก็จะมีท่ายากปนมาบ้างเช่นลูกไหลลูกโค้งหลังเราก็มองว่ามันเป็นไปได้ นะก็เลยลองซ้อมอย่างจริงจังดูและนักกีฬาก็ เบนเข็มมาที่ ลอดห่วงเลยเพื่อจะ ได้ไประดับชาติแล้วเราก็ได้ไป แล้วก็มีเหรียญรางวัลเหรียญทองเลยครับเหรียญแรกเลยที่มีการเปลี่ยนกติกา
ทีมตะกร้อลอดห่วงโรงเรียนท่าพนมได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากนายยอดชายพ่อหลอนผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีแนวคิดสนับสนุนสามเรื่องทั้งเรื่องวิชาการวิชาชีพและวิถีชีวิต ทำให้ครูผู้สอนและนักกีฬาสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่จนผลงานประจักษ์เป็นเจ้าของแชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติเจ็ดสมัยติดต่อกันละครับ
โรงเรียนธาตุพนมเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ การเรียนการสอนของนักเรียนของโรงเรียนเราก็ได้นำเอานโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตในเรื่องของนโยบายสามวิ สามวิที่ว่านั่นก็คือวิชาการวิชาชีพและก็วิถีชีวิต การส่งเสริมกีฬาพื้นบ้านนั่นก็คือตะกร้อลอดห่วงก็เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งส่งเสริมในเรื่องของวิชาชีพ ดนตรีกีฬาศิลปะเหล่านี้นะครับเราส่งเสริมนักเรียน ซึ่งตะกร้อลอดห่วงเป็นกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับนักเรียนเรามีหลักสูตรการเรียน ศิลปะกีฬาให้กับผู้เรียนนะครับนักเรียนที่มาเรียนเราส่งเสริมในเรื่องนี้โดยมีคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษาได้เป็นผู้ฝึกซ้อมฝึกสอน ลูกๆนักเรียนหลังเลิกเรียนในทุกๆวันเพื่อส่งเสริมกีฬาประเภทนี้ครับ
ทีมงานของเราได้เดินทางไปเยี่ยมบ้านน้องต้นสอนรามสุทธิสารนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงโรงเรียนท่าพนมนะครับชีวิตของน้องน่าสงสารมากๆคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตต้องอาศัยอยู่กับน้าและพี่สาวที่บ้านน้ำก่ำหมู่ที่สิบตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมแต่น้องต้นเนี่ยไม่เคยยอมแพ้ตั้งอกตั้งใจจะเล่นกีฬาตะกร้อลอดห่วงให้ประสบความสำเร็จในอนาคตโดยมีพี่สาวคอยให้การสนับสนุนล่ะครับ
ในตัวแทนเป็นพี่สาวก็เป็นได้ทั้งพ่อและก็แม่ค่ะ ช่วยอา ก็ก็คอยบอกคอยสอนน้องอะค่ะ อะไรที่ดีก็คือก็คอยแนะนำให้น้องอะค่ะ ในทางที่ดีก็คือ ก็คิดกับอาอาเป็นคนคิดว่าให้น้องอะไปเตะตะกร้อให้เล่นอะไรที่แบบให้เสริมในเวลาว่างนะคะ หลังจากเวลาเรียนก็คือให้ไปเตะตะกร้อเล่นกีฬาอะไรก็ได้อะค่ะ นอกเหนือจากว่า เพราะว่าไม่อยากให้มีเวลาว่างเยอะกลัวน้องไปทำอย่างอื่น <coughs> ค่ะ
คุณผู้ชมครับชีวิตคู่รักหัวใจลูกหวายนามครูโอและครูแก้วสมกับเป็นพ่อพิมพ์และแม่พิมพ์ของชาติอย่างแท้จริงเห็นได้จากการเสียสละแม้กระทั่งบ้านของตัวเองให้นักกีฬาได้อยู่อาศัยในช่วงเก็บตัวจนทำให้ลูกศิษย์หลายคนจบออกไปติดทีมชาติไทยในประเภทตะกร้อชินลงและประกอบอาชีพที่ดีซึ่งสิ่งที่ทำให้คุณครูทั้งคู่มีความสุขนอกเหนือจากตะกร้อลอดห่วงแล้วก็คือเสียงเพลงที่ยามว่างครูโอจะหยิบกีตาร์ขึ้นมาบรรเลงให้ครูแก้วร้องเพลงอย่างมีความสุขล่ะครับ
ทุกอย่างที่ปรารถนานั้นคงจะไม่ไกล ทุกอย่างที่ปรารถนานั้นคงจะ
มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีชิงจิ๋วรายงาน